คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อรองหัวหน้าพรรคประชาชนให้สัมภาษณ์ถึงการเตรียมตัวอภิปรายไม่ไว้วางใจว่าตอนนี้เรียบร้อยแล้วรอดีเดย์อย่างเดียวไม่ได้หวั่นอะไรทุกอย่างพร้อมมาสัปดาห์หนึ่งแล้วซึ่งทีเด็ดของเรายังอยู่ในเนื้อหาสาระที่ไม่ว่าจะเป็นหลักฐานที่ต้องการให้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีชี้แจงด้วยตัวเองหลายประเด็นที่เขาเก็งข้อสอบบอกว่าข้อสอบรั่วบางทีในฐานะคนออกข้อสอบมันก็อมยิ้มอย่างลึกๆเราออกข้อสอบถามลูกแต่คนเก่งเก่งว่าเราถามพ่อแต่เรายืนยันว่าเราถามลูกและเราก็หวังว่าลูกจะตอบด้วยตัวเองสิ่งที่เรากลัวในวันนี้ก็คือระหว่างทำข้อสอบลูกจะแอบโทรศัพท์ไปถามพ่อซึ่งพ่อก็ไม่น่าจะตอบได้อีกทุจริตข้อสอบพ่อก็พยายามจะยิงคำตอบมาให้แต่ก็ต้องยืนยันว่าเราถามลูกไม่ได้ถามพ่อเมื่อถามว่าพรรคเพื่อไทยตั้งองครักษ์พิทักษ์ข้อบังคับการประชุมเต็มคณะ ยี่สิบ คนสะท้อนอะไรนายวิโรจน์กล่าวว่าเขาคงต้องกระวีกระวาดแหละคุณหนูลูกนายใหญ่ใช่ไหมพวกเหล่าบรรดาลูกสมุนบรรดาบริวารในกงสีก็ต้องออกมาทำคะแนนใช่หรือไม่ก็เป็นเรื่องธรรมดามันก็ยิ่งทำให้ด้อยค่าภาวะผู้นำของตัวนายกก็เหมือนลูกคุณหนูไข่ในหินอะไรอย่างนี้ต้องมีพี่เลี้ยงคอยป้อนข้าวป้อนน้ำเช็ดอกเช็ดปากตลอดเวลาอะไรอย่างนี้ยังฝากไปถึงทีมองครักษ์ว่าให้แม่นข้อบังคับการประชุมหน่อยข้อหนึ่งเจ็ดเจ็ดนายกจะต้องเป็นคนตอบข้อชี้แจงเองคนที่มีหน้าที่ชี้แจงคือฝ่ายบริหารฝ่ายบริวารอย่าเข้ามายุ่ง
ยังไงคะ
เพราะว่าเนี่ยนะครับการกำหนดเวลาวันแรกเนี่ย
อืม
แปดโมงเช้า
ค่ะ
จนถึงตีห้าครึ่ง
ตีห้าครึ่ง
แล้วก็มาเริ่มอีกทีแปดโมงเช้านะ
ค่ะ
ถามว่าเพื่ออะไร
อืม
ผมเคยเห็นเนี่ยนะครับการอภิปรายสมัยไทยรักไทยก็ออกแบบเนี้ย
ค่ะ
นะครับก็คือแต่ว่าใช้เวลาหลายวัน และก็ฝ่ายค้านเวลานั้นก็จะใช้วิธี นะครับไปลากกระทรวงที่ไม่สำคัญ ลากอภิปรายนานๆ ผมเคยเห็นคุณองอาจคล้ามไพบูลย์เนี่ย
ค่ะ
อภิปรายกระทรวงแรงงานเนี่ยสามสี่ชั่วโมงเพื่อให้เช้าอ่ะ
อืม
เพื่อให้คนมารับเวลาต่อ นะครับว่าจะได้ตื่นมาฟัง
อา อืม
ไอ้ยุคตอนไทยรักไทยนั้นเนี่ย มันยังไม่ใช่ยุคการสื่อสารไร้พรมแดน
ค่ะ
นะครับ และไม่ใช่ยุคที่ สื่อโซเชียลมีเดียที่มันครบถ้วน ยุคนั้นก็คือหมายความว่า ก็คือหมายความว่าคนที่ไม่ นะครับไม่หลับไม่นอนเท่านั้นซึ่งมีจำนวนน้อย
อืม
ผมยังเคยอภิปรายสี่ทุ่มถึงตีสองนะ
อื้อฮือ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย เจตนาชัดเจนคือไม่ต้องการให้คนฟัง
ค่ะ
แต่ว่า ข่าวสมัยใหม่นั้น เขาก็ทำซ้ำได้ digital footprint
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เขาก็ทยอยออกกันมาได้ เพียงแต่ว่าการพูดเพื่อไม่ให้คนฟังนั้นเพื่ออะไร
อืม
การอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ใช่พูดให้ฟังกันเอง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเขาก็คนก็ดูจากการถ่ายทอดผ่านวิทยุ ผ่านโทรทัศน์ช่องสิบเอ็ด นะครับจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยนะครับทุกแพลตฟอร์มสามารถที่จะถ่ายทอดอะไรกันได้
ค่ะ
แต่ว่าเห็นไหมว่า มันก็มันก็เคี่ยวลากดินกันตามหัวข้อที่ตั้ง
อา
เพราะว่าความเป็นจริงเนี่ยมันควรจะจบก่อนเที่ยงคืน
ค่ะ
และโดยปกตินั้นเนี่ย สภานี่เริ่มประชุมเก้าโมงครึ่ง
อ๋อ
นะครับอันนี้นัดแปดโมงเช้า
ร่นเวลามาอีก เช้าขึ้นกว่าเดิม
ร่นมาอีก ทีนี้ เอาว่านะครับ สภาเนี่ยนะครับก็ขยับมาเปิดแปดโมง
อืม
พอประธานสภานะครับมานั่งพัวเนี่ยผู้นำฝ่ายค้าน
ค่ะ
ก็จะต้องเป็นคนเปิดประเด็น และก็โดยหลักนั้นนะครับหัวหน้าพรรคฝ่ายค้าน นะครับลำดับที่สองก็จะพูดต่อ
ค่ะ
นะครับถ้าเรียงกันตามลำดับและก็แต่ละพรรคเรียงหลังจากนั้นก็ไล่ไป เพราะว่าเป็นการอภิปราย เพียงแค่คนเดียวเท่านั้น
ค่ะ
และโดยเนี่ยนะครับเวลาที่ยื้อกันไปยื้อกันมานะครับเขาขอสามสิบนะครับต่อรองว่าให้ยี่สิบสาม
อืม
ยื้อกันไปมันมาเอาให้ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
แต่แปดโมงเช้าถึงตีห้าครึ่งวันแรก และพอวันวันที่สองแปดโมงต่อนะ
ค่ะ
ประธานสภาก็จะจัดคิวกันกันนอน
ค่ะ
นะครับสสก็ นะครับก็หามุมหลับกันนะ
พรรคประชาชนบอกเดี๋ยวเอาเต็นท์เอาหมอนเอาอะไรมา แต่เชื่อว่านายกก็คงจะไปตั้งแต่ตอนนั้นอะค่ำๆไปอยู่กับลูก work life balance
เพราะเนี่ยนะครับสุดท้ายก็คือถามว่า แล้ว ฝ่ายค้านอภิปรายกับใคร
อ่า
คือถ้านายกอยู่ตั้งแต่แปดโมงถึงตีห้าครึ่ง
ค่ะ
และเนี่ยนะครับ และในเวลา แปดโมงอีกวันหนึ่ง ก็มาอยู่ต่อ
อืม
ถ้านายกกล้ารับปากกันแบบนี้ก็เอากัน
ค่ะ
เพราะในอดีตเขาอภิปรายเนี่ยนะครับ
จบเที่ยงคืน
รัฐมนตรีเป็นเป็นรายบุคคล
อ่า
และรัฐมนตรีเนี่ยนะครับที่ถูกอภิปรายเนี่ย
จะอยู่
ต้องนั่งดิ
อ่า
แม้ อภิปรายกับแมวที่ไหนอะ
<chuckles>
ถามว่านี่นะครับอันนี้ก็ผมว่าประธานสภาเองก็ต้องไปใช้ดุลพินิจเหมือนกันนะ
ค่ะ
ว่าขณะอภิปรายไม่ไว้วางใจ นายกรัฐมนตรี ผู้ถูกอภิปรายไม่นั่งฟัง แล้วเสร็จแล้วไอ้คนอภิปรายมันอภิปรายใครอ่ะ คือถ้ามีรัฐมนตรี นะครับเป็นรายบุคคลมานั่งฟังได้
ค่ะ
แล้วแล้วอภิปรายเป็นไง ถ้านายกกลับไปนอนอ่ะ
ค่ะ
กลับไปนอนแล้วแล้วแล้วฝ่ายค้านอภิปรายกับใคร
อืม
เอาหลักความเป็นจริงก่อน คือแม้ว่าเนี่ยนะครับจะจะกลับไปบ้านได้อ้างว่าไปฟังการถ่ายทอดอะไร
ค่ะ
แต่ว่าหลักเมื่อให้ฝ่ายค้านเขาเนี่ย อภิปรายจนถึงตีห้าครึ่งเนี่ย ตัวเองก็ต้องนั่งฟังดิ
อืม
เพราะเขาอภิปรายถึงตัวเองคนเดียว
ต้องแฟร์
ไม่ใช่ต้องแฟร์มันเป็นหน้าที่
อ่า
นะครับคือปัญหาว่าไอ้หลักคิดบ้าๆเนี่ย นะครับก็คือหมายความว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจ คือถ้านั่งอยู่ข้างบนนานเนี่ยนะครับเข้าไปนั่งห้องข้างหลังนี่ได้
ค่ะ
นะครับบอกว่าสลับเข้าห้องน้ำห้องท่าล้างหน้าล้างตา นะครับสภาอยู่ตรงไหนก็มันได้ยินเสียงอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ใช่กลับบ้านนะ
อืม
นะครับสักพักก็ต้องมาตักมานั่งอีก ปัญหาว่า เพื่ออะไร
อืม
สภามีเวลาไปจนถึงนู่นนะครับวันที่สิบเอ็ดเมษายน
ค่ะ
มันจะกี่วันเนี่ยนะครับเมื่อเอาเวลามาลงเอยที่ยี่สิบแปดชั่วโมง นายกคนเดียวได้เจ็ดชั่วโมง ประธานสภาได้สองชั่วโมง ก็กี่วันกี่วันมันจะไงมันก็จบเที่ยงคืน นะครับผมอภิปรายจนกระทั่งตีสองผมเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกเลย
ค่ะ
นะครับไอ้นั่นตีสองเนี่ยขนาดเรื่อง นะครับขนาดเสียงอย่างผมเนี่ยเสียงดังๆเนี่ย
อืม
นะครับไอ้ข้างหลังยังแผ่วเลยไอ้คนมานั่งฟังทั้งฝ่ายค้านทั้งฝ่ายรัฐบาล
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับ ไอ้วิธีเลือกเพื่อจะให้เห็นว่านะครับเหมือนเหมือนตอนสุดซอย
ค่ะ
นะครับก็คือว่าลากกันไปจนดึกนะครับแล้วก็ เหมือนไปตีแมวอ่าแมวง่วงอ่ะ
อ่า
นะครับ แต่ว่าการเมืองไอ้อย่างนี้มันไม่ได้เป็นประโยชน์และมีหนำซ้ำเนี่ยถ้านายกไม่อยู่เนี่ย แล้วยังไงกันต่อ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทั้งวิปสามฝ่ายลองปรึกษาหารือกันกันดูดีๆว่า
ยังเปลี่ยนได้ใช่ไหมคะ
ก็โดยหลักมันก็คือข้อตกลงกันอยู่แล้วเป็นความจริงเป็นดุลพินิจของประธานนะ
อ่า อ่าที่อาจารย์วันนอร์
ถูกต้องเพราะว่า
ค่ะ
ก็อภิปรายยังไงนายกปัญหาว่านายกไหวหรือเปล่า
อืม
เพราะฝ่ายค้านยังไงเขาก็ไหววันยังค่ำอ่ะ
แต่แต่นายกจะไม่นั่งก็ได้ใช่ไหมคะ
คือโดยหลักมันต้องนั่งไง
ค่ะ
ยกเว้นว่าไปเข้าห้องน้ำอ่ะ
อ่า
แล้วปัญหาก็คือว่าถ้านายกไม่นั่งเนี่ย แล้วฝ่ายค้านอภิปรายใคร
คุณจตุพรคิดว่านายกจะนั่งอยู่ตลอด
ไม่นั่งอยู่แล้ว นะครับแต่ว่าเอาหลักก่อน
ค่ะ
ว่าเมื่อเลือกหนทางนี้เนี่ย
อ่า
นะครับหมายความว่าทั้งวิปรัฐบาลตัวแทนครม.เนี่ย
ค่ะ
เลือกแนวทางนี้ ไปถามนายกแล้วหรือยัง
เพราะอภิปรายคนเดียว
อ่ะ
ถูกอภิปรายคนเดียว
แล้ว แล้วถ้านายกไม่นั่งแล้วฝ่ายค้านอภิปรายใคร
อืม
ท่านประธานไปปลุกนายกขึ้นมาฟังดิ แล้วแล้วนายกมาตอบยังไง
อืม
เพราะเสียงเขาไม่ได้ยิน
อืม
คนอื่นก็ทำสคริปต์คนอื่นตอบแทนได้ไง นะครับแม้ว่าจั่วหัวว่าจะตอบในประเด็นหลักที่เหลือจะให้คณะรัฐมนตรีตอบไอ้นี่ก็ผิดหลัก
อืม ไม่ได้เหรอคะ
คือกรณีที่รัฐมนตรีชี้แจงเนี่ย
ค่ะ
ต้องใช้สิทธิพาดพิง
อ๋อ
ถ้าเขาไม่พาดพิงอ่ะ
ก็ขึ้นมาชี้แจงไม่ได้
ก็จะใช้ช่องทางว่ามอบหมาย
อ่า
ว่าเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบกระทรวงรับผิดชอบ ซึ่งก็แท็กติกแบบนี้เอาดูคุณบรรหารเนาะ
ค่ะ
คุณบรรหารนี่ก็นั่งจ้อยอยู่คนเดียวเอา นะครับดูปากประชาธิปัตย์เนี่ย
อืม
ปากประชาธิปัตย์ซัดสามวันรวด ผมไม่เห็นว่าคุณบรรหารจะต้องใช้ใครตอบแทน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอ้วิธีที่ไม่เข้าใจว่า นี่คือการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ตัวนายกรัฐมนตรี ซึ่งไม่ได้อภิปรายคนอื่น
ค่ะ
นะครับและก็บุคคลภายนอกที่ถูกอภิปราย นะครับฝ่ายค้านเขาก็รู้ว่าไม่มีเอกสิทธิ์คุ้มครองนะครับแต่อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย อภิปรายใครคนนั้นก็ต้องตอบ
ค่ะ
ไม่ใช่อภิปรายนายกและคนอื่นมาตอบแล้วแล้วยังไง อภิปรายนายกและนายกไม่มานั่งอยู่
อืม
แล้วแล้วฝ่ายค้านอภิปรายใคร
อืม
และนายกจะมาตอบยังไง เพราะว่าไม่ได้ฟัง
ค่ะ
ก็สคริปต์มาตอบ
ค่ะ
แล้วแล้วเป็นประชาธิปไตยพันธุ์แบบไหน
อืม
ก็ต่างเรียกร้องหาประชาธิปไตยกันไม่ใช่ละ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่า คือทุกเรื่อง นะครับที่เคยพูดเคยหาเสียงเคยต่อสู้กันมาเหลวเป๋วทั้งนั้น
ค่ะ
โดยเฉพาะนี่ครับที่เกี่ยวข้องกับคนเสื้อแดง เกี่ยวข้องกับเรื่องประชาธิปไตย ตรงกันข้ามหมดอะ
อืม
แต่ว่าเมื่อเลือกวิธีคิดว่าจะได้เปรียบ แต่ความจริงเนี่ยครับหลักคิดเอาเปรียบ
อืม
เพราะเนี่ยนะครับถ้าเอาแบบบ้าๆกันเลยเนี่ยเอาแปดโมงเช้าตีห้าครึ่งฝ่ายค้านก็บอกว่านั่นก็เดือดร้อนอะไร
ค่ะ
คนยังไม่ปลายไปนอนไป แต่นายกต้องนั่งคาที่
อ่า
แต่ว่านี่เชื่อว่าไม่นั่ง และเป็นการอภิปรายที่ประหลาดที่สุด
อืม
ว่าอภิปรายให้กับคนที่ถูกอภิปรายและไม่ได้อยู่ในห้องประชุมอภิปรายให้กับท่านประธานฟังแล้วไง นะครับเห็นไหมเห็นไหมหลักหลักหลักืคิดเอาเปรียบอะ
อ ม อืม
แต่ว่ามันผิดหลักการประชาธิปไตย
อ่า
คือระบบรัฐสภานี่อภิปรายถึงใครเนี่ย
ค่ะ
คนนั้นก็นั่งอยู่ นะครับเพราะไม่นั่งอยู่จะจะรู้ได้ไงเขาพูดอะไร ก็ ตอนเช้ามามีคนบันทึกว่านี่นี่พูดนี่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  แล้วปัญหาก็คือว่า เอาคนอื่นมานั่งแทนมันได้อะนะครับแล้วถามที่ผ่านมานั้นเนี่ยอภิปรายตัวนายกนายกก็ต้องต้องนั่งอยู่ก็ฟาดกันนะ
ค่ะ
นะครับแล้วผมก็เชื่อว่าวิธีการแบบนี้ก็คิดว่า คนจะฟังน้อยแต่ว่าคลิปเทปอะไรต่างๆเดี๋ยวจะเพ่นพ่านไปหมด
อืม
หลังจากนั้น
อืม เอาจริงๆถ้าสมมุติว่าเอ่อคุณแพทองธารนั่งฟังอยู่ตลอดจริงๆ คุณจตุพรคิดว่าคุณแพทองธารจะสามารถสวนได้ทุกประเด็นจริงไหมคะ ด้วยตัวเอง
คือโดยข้อเท็จจริงเวลา อภิปรายไม่ไว้วางใจ กลไกรัฐเนี่ย นะครับไม่ว่าหน่วยงานราชการ ฝ่ายการเมือง
ค่ะ
นะครับก็ทำสคริปต์ทำข้อมูลหักล้างแล้วก็ส่งไปยังผู้ถูกอภิปราย
ค่ะ
บางคนเนี่ยนะครับในอดีตเคยอ่านแม้กระทั่งว่าปัทโท ปัทโท <laughs> ก็คือหมายความว่าอ่านทุกถ้อยคำตามตัวอักษร
ค่ะ
แต่ว่าไอ้ข้อเท็จจริงบางเรื่องเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องแข่งกันอ่าน
อืม
นะครับตัวเองก็ต้องมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเหมือนกันแต่ว่าไอ้หลักคิดแรกเนี่ย แปดโมงเช้าถึงตีห้าครึ่งเนี่ย
อืม
นะครับเอาอะไรมาคิด
คือมองว่าเจตนาแรกเนี่ยคงไม่ได้อยากให้ประชาชนที่รอฟังดูเนื้อหา
ฟัง ครับ
โดยเฉพาะช่วงเวลาดึกไปแล้วเนี่ยไปจนถึงค่อนเช้าเนี่ยไม่มีใครฟังอยู่แล้วแหละ
ก็เหมือนคืนคืนคืนวันจันทร์จัดรายการที่เนี่ย
ค่ะ
ยิงสัญญาณเลยเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าวันอังคารนัดไปที่ทำเนียบ
อ่า
คือไอ้วิธีการแบบนี้ แท็กติกแบบนี้ไม่รู้แมวไอ้ที่ไหนมาทำนะ
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าไอ้วิธีการหลักคิดเพื่อไม่ให้คนฟัง นะครับเหมือนไป นะครับเจรจากับเจ้าของช่องโทรทัศน์ต่างๆเนี่ย และความเป็นจริงไอ้ช่องไหนไปรับมันก็เสื่อมไปตามสภาพนะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย โดยข้อเท็จจริงในทางการเมืองที่เป็นสิทธิของประชาชนพึงรู้นะ
ค่ะ
โดยเฉพาะโลกสื่อสารไร้พรมแดนแบบนี้เนี่ย มันอุดกันไม่อยู่มันปิดกันไม่อยู่
อืม
เพียงแค่ว่าวันพรุ่งนี้ก็ฝาก ฝ่ายค้านสื่อผู้สื่อข่าว ไปถามนายกรัฐมนตรีว่าท่านไหวเลย
อ่า
แปดโมงเช้าถึงตีห้าครึ่งฝ่ายค้านไม่รู้กี่คนนะ
อืม
นะครับคนที่ไม่ยังไม่อภิปรายเขาก็ไม่ต้องรีบมา
ค่ะ
นะครับก็คือหมายความว่าคุณนอนเต็มที่ไปเลย
อ่า
คุณมีคิวตอนตีสอง
ค่ะ
นะครับคุณค่อยมาตื่นทำการบ้านเอาตอนสักสี่ทุ่ม
ค่ะ
นะครับมาซักซ้อมหลับกลางวันหลับยาวไปเลย
อ่า
แต่ว่านี่นะครับ ในส่วนที่ผมเห็นก็ตามปกติก็ นะครับกรอบกันทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลโดยเฉพาะสสมันไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ค่ะ ค่ะ
และผมไม่เห็นถึงความจำเป็นอะไรเลย เวลาก็เหลือเฟือนะครับดูถ้าเสมือนหนึ่งว่าสมัยประชุมจะปิดนะ นะครับไอ้นี่เวลามันก็เหลือกันโอ้ยาวนาน
ค่ะ
นะครับเกือบร่วมนับวันที่ วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับก็ยังเหลืออีกสิบห้าวัน ไม่เห็นมีความจำเป็นอะไรต้องขนาดนี้แต่คิดว่าเวลานี้ดีกว่าคนดูน้อย
อืม อื
นะทั้งที่ตอนแรกก็ฉะฉานนะครับ
ม ค่ะ
กี่วันก็ได้เป็นเดือนก็ได้แต่ว่าคนที่ไปเจรจา
อ่า
ต่อรองยี่สิบสามมายี่สิบแปด
ค่ะ
แล้วก็แปดโมงเช้าจนกระทั่งถึงตอนตีห้าครึ่ง
ค่ะ
ปัญหาแปดโมงเช้าไม่ได้ประชุมไม่ได้ประชุมหรอก
อืม ทำไมอ่ะ
ในทางมันยังไม่พร้อม
อ๋อ จะมากันครบแล้วหรือยัง
เพราะว่านี่ครับปกติเนี่ย
ค่ะ
เก้าโมงครึ่ง นะครับนัดเก้าโมงเก้าโมงครึ่งประธานมานั่ง นะครับแต่ว่าอันนี้นัดเช้ามืดเลยแต่เช้าไม่เช้ามืดอ่ะหมายถึงว่าแปดโมงเช้าหมายความว่าสสนี่ต้องไปกันตั้งถึงตั้งแต่เจ็ดโมงอ่ะ
อืม อืม
นะครับและปัญหาก็คือว่าพอวันรุ่งขึ้นอ่ะ
ค่ะ
วันที่ยี่สิบห้าวันที่สองอ่ะ
ค่ะ
แล้วยังไงอ่ะ
อืม
เพราะว่าเพราะว่ามันกรอบกันไปหมดอ่ะ
ค่ะ เท่ากับไม่ได้พักเลย
แล้ว
มีเวลาพักเอาจริง ๆ แค่ไม่กี่ชั่วโมงเอง
ก็ทำยังไงอ่ะ
ค่ะ
ก็เลือกวิถีทางนี้
ค่ะ
ซึ่งก็ คือเป็นทฤษฎีที่ ที่คิดง่ายๆ
ค่ะ
นะครับความเป็นจริงนั้นเนี่ยมันเป็นโอกาสของรัฐบาลด้วยนะ
อืม
มันไม่ใช่โอกาสของฝ่ายค้านอย่างเดียว คือผมยังมองเห็นว่าเนี่ยการตรวจสอบเนี่ย ถ้า นะครับฝ่ายค้านอภิปรายไม่เข้าเป้าฝ่ายค้านก็เสียเอง
ค่ะ
รัฐบาลตอบไม่ได้รัฐบาลก็เสียเอง
อา
ความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับ เอาแบบที่คุณอุ๊งอิ๊งพูดตอนแรกกี่วันก็ได้
อืม ว่ามา
เป็นเดือนก็ได้ก็อยากพูดพูด
ค่ะ ค่ะ
พูดแล้วก็นั่งฟังเอา เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะ
อืม
เอากันเต็มที่เลยเอากันให้หนำใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยพอในโลกความเป็นจริงนั้นเวลานักการเมืองมันคิด ก็หาเศษหาเลย
ค่ะ
นะครับเอาเปรียบซึ่งกันและกัน ว่าไอ้วิธีการเนี้ย ตัวเองน่าจะได้เปรียบความเป็นจริงมันไม่ได้เปรียบอะไร นะครับกับยุคแบบนี้และยิ่งนายกไม่มานั่งเนี่ย
อืม
นะครับเกมมันก็จะพลิกกันอีก
อืม สุดท้ายแล้วจริง ๆ แล้วก็กลายเป็นทางฝั่งรัฐบาลก็เสียเองไหมคะ แม้จะพยายามใช้เทคนิค แทกติก ในการที่จะช่วยก็ตาม
คืออย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับเนื้อหาสำคัญเนี่ยต้องไว้ก่อนเที่ยงคืน
ค่ะ อา
นะครับส่วนเนื้อหาที่เอามาเผยแพร่ภายหลังการอภิปรายเนี่ย
ค่ะ
นะครับก็ไว้หลังเที่ยงคืนก็ได้แต่ว่าทั้งหมดนั้นเนี่ย
อืม
ไม่ว่าคุณอภิปรายตอนกี่โมงก็ตามเหมือนไอ้วิโรจน์เคยอภิปรายตอนตอนดึก
ค่ะ
นะครับแต่ว่าคนก็ยังตามไปฟัง
อืม
เพราะฉะนั้นผมว่าอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย การอภิปรายรอบนี้เนี่ย หนึ่งจะเต็มไปด้วยความโกลาหล
ค่ะ
เพราะทันทีที่พาดพิงถึงคุณทักษิณและคนในครอบครัว
อืม
ก็จะต้องมีการประท้วง
อืม
แม้กระทั่งอภิปรายถึงคุณอุ๊งอิ๊งก็ตามเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็ต้องแย่งกันประท้วงอ่ะ
อืม
จนกระทั่งสภาอื้ออึงเต็มไปด้วยความโกลาหล นะครับแล้วก็เผลอๆก็ เวลามันอาจจะต้องล่วงเข้าไปลงมติ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ดก็ได้
อืม
เพราะเนี่ยนะครับถ้าวันที่หนึ่งมันประท้วงกันจนไม่รู้เรื่องรู้ราวแล้วเนี่ย พอวันที่สองก็ประท้วงกันอีกท่ามกลางความง่วง
ค่ะ
นะครับก็ลากกันไปนะครับและสรุปการอภิปรายเลยเลยเที่ยงคืนไปแล้วเนี่ย ก็ต้องข้ามไปอีกวันหนึ่งกันโดยสภาพ
อืม
แต่อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ แม้ว่า เรื่องการประท้วงไม่ได้กำหนดอยู่ในระยะเวลาแต่ว่าครั้งนี้จะมีการประท้วงที่มาก เพราะว่าเมื่อนายกรัฐมนตรีเนี่ย ก็เห็นกันอยู่แล้วว่าเขาไม่ได้นะครับฉะฉานอะไรขนาดนั้น
ค่ะ
ในการที่จะตอบโต้ฉับพลัน
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนะครับจะมีพวกองครักษ์ ซึ่งเรียกว่าอะคาเดมี่เนี่ยแต่ว่าไอ้ทีมที่โต้ตอบก็เป็นอีกทีมหนึ่งเนี่ย
อืม ค่ะ
มันจะเต็มไปด้วยความโกลาหลนี่ก็เป็นตัวอย่างของประเทศไทย นะครับว่าเราก็เดินมาถึงจุดนี้
อืม
ก็คือว่าประชาธิปไตยกันแบบนี้
อ่ะก็รอดูนะคะ แล้วลีลาของบิ๊กป้อมล่ะคะ เพราะว่าถึงแม้ไม่ค่อยพูดแล้วก็ไม่ให้สัมภาษณ์รวมกระทั่งว่า ลุงป้อมจะจะทำอะไรกับการอภิปรายครั้งนี้แต่สื่อสนใจมากเลย
คือบิ๊กป้อมเนี่ย
ค่ะ
คือดูการพูดเขาที่ผ่านมานะ
ค่ะ
ของเขาปกติก็ใช้ไม่กี่นาทีเนี่ย
อ่า
แต่เข้าชายโครงล้วนๆที่เขาพูด
อ่า
นะครับก็คือหมายความว่า ไม่ใช่ว่าเขาพูดไม่ได้
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเขาพูดไม่เป็น
ค่ะ
แต่เขาไม่ประสงค์ที่ที่จะพูด
อืม
ครั้งนี้เนี่ยนะครับ จะสิบนาทีสิบห้านาทียี่สิบนาทีเนี่ย นะครับไม่ได้คาดหวังว่าจะพูดถึงเป็นชั่วโมงเนี่ย
อืม
แต่ผมเชื่อว่าเป็นที่จับตามอง
ค่ะ
เพราะว่าโดยหลักเนี่ย นะครับหลังจากที่ผู้นำฝ่ายค้านพูดจบเนี่ย คนที่สองต้องเป็นบิ๊กป้อมนะโดยหลัก
ค่ะ
ซึ่งอาจจะสับเปลี่ยนกันได้แต่ว่าโดยหลักเนี่ย
อ่า
ก็เป็นหัวหน้าพรรคลำดับที่สอง
ค่ะ
ก็จะลุกขึ้นมาอภิปราย เครื่องมันอาจจะร้อนชากันมาตั้งแต่ตอนเช้า
อืม
เพราะนี่นะครับอย่างไรก็ตามนั้น ผมเชื่อว่าบิ๊กป้อมเนี่ยนะครับพูดทั้งทีเนี่ย คงไม่มีอะไรที่มันลอยๆหรอก
อ่า
คือแม้ว่าเจ้าตัวจะนะครับจะไม่ค่อยที่จะพูดจาอะไรกับใคร
ค่ะ
แต่ว่า ดูสภาพพรรคดูสภาพที่นะครับถูก เรื่องราวสารพัดที่ไปกระทืบเขาก่อน
อืม
นะครับเขาก็ลุกขึ้นมาต่อสู้ ถึงอย่างไรก็ตามนั้นผมเชื่อว่า วันแรกที่บิ๊กป้อมจะพูดเนี่ย
ค่ะ
ผมเชื่อว่าเต็มไปด้วยความน่าสนใจ
อ่า
นะครับและผมเชื่อว่าเขาก็ได้ซักซ้อม คือคือการอภิปรายไม่ไว้วางใจรอบนี้เนี่ย นะครับคือถ้าพรรคฝ่ายค้านและผมก็เชื่อว่าเขาถ้าเขาปรับวิธี
ค่ะ
นะครับอ่านให้น้อยอ่านเท่าที่จำเป็น
ค่ะ
และอธิบายด้วยความเข้าใจ
อืม
ความเป็นจริงเนี่ยนะครับคนหนุ่มสาวพวกนี้ ความจำนี่ดี
ค่ะ
เพียงแต่ว่าหยิบเอกสารมาใช้เท่าที่จำเป็น และอธิบาย นะครับด้วยความเข้าใจให้กับประชาชน และอย่าไปเลี้ยวข้างทางนะครับคือ คือจะอ่านจะท่องจะอะไรมาก็ตาม แต่ว่ามันต้องเป็นลีลาธรรมชาติ นะครับเพราะฉะนั้นการอภิปรายรอบนี้ ผมเชื่อว่าดีครับก็บางคนก็ผ่านกันมาหลายครั้งแล้วเนี่ย
ค่ะ
คือครั้งนี้นั้นเนี่ยนะครับต้องเอาเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับอย่า อย่าคือน้ำให้น้อยที่สุด
ค่ะ
กับเวลาที่จำกัด และเนี่ยนะครับถ้ามันเข้าเป้าตั้งแต่วันแรก นะครับก็คือหมายความว่า ตั้งแต่เนี่ยนะครับเช้าไปถึงก่อนเที่ยงคืนเนี่ย อื้ออึงกันแล้ว
ค่ะ
นะครับใส่ซัดกันเต็มๆและที่สำคัญอีกคนก็คือคนที่สรุปการอภิปราย
อืม ค่ะ
ในวันที่สองเนี่ย
ค่ะ
คนคนที่สรุปการอภิปรายนั้น จะมีบทบาทที่สำคัญอย่างยิ่ง เพราะว่าถ้าสรุปการอภิปรายที่ดีนั้นเนี่ย ปิดบัญชีเลยนะ
ค่ะ
นะครับผมเคยเห็นหลายคนที่สรุปดีๆ นะครับ และก็เข้าเป้า นะครับ และก็สามารถที่เอาเรื่องของแต่ละคนแต่ละคน ที่ได้อภิปรายกันมานั่นเนี่ย แล้วมาประติดประต่อต่อเนื่อง จะโดยหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงก็ตาม เพื่อรวบรวมพฤติกรรม ก็คือหมายความว่าคนสรุปการอภิปรายเนี่ย ไม่สามารถอภิปรายเรื่องใหม่ได้นะแต่ว่าเอาเนื้อของแต่ละตอนแต่ละตอนเนี่ย
ค่ะ อืม ที่ถูกอภิปรายมาแล้ว
หมายความว่าจะสิบกว่าคนอะไรยี่สิบคนอะไรก็ตามเนี่ย มารวบรวมเพื่อจะชี้เห็นเลยว่า โดยพฤติการเนี่ยไม่สามารถไว้วางใจได้
อืม
และเป็นการสื่อความ กับประชาชน
ค่ะ
เพราะฉะนั้น มือสรุปการอภิปรายเนี่ย
เป็นหมัดน็อกได้เลย
เป็นเป็นมือสำคัญที่สุดของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
อืม